สวัสดีครับ ห้องสมุดประชาชนจังหวัดนราธิวาสภูมิใจนำเสนอนวัตกรรมส่งเสริมการอ่าน Reading Stick เลื่อนปุ๊บ อ่านปั๊บ ประจำปี 2565 เพื่อสามารถเรียนรู้และเป็นสื่อประกอบการอ่านในรูปแบบของไม้หัดอ่าน มาตราตัวสะกด มาตราตัวสะกดทั้ง 8 มาตรา เพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาทักษะทางด้านการฝึกการอ่านคำศัพท์ การฝึกให้เด็กรักการอ่านด้วยเทคนิคง่ายๆ เด็กอ่านได้ สะกดเป็นในระดับเบื้องต้นแล้วก็จะมีความมั่นใจที่จะอ่าน ดังนั้นเมื่อถึงเวลาที่ต้องอ่านคำยากๆ ก็สามารถอ่านได้โดยใช้เวลาไม่นาน และไม่กลัวที่จะอ่านอีกต่อไป ปัจจุบันการเรียนรู้ผ่านกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน จัดได้หลากหลายวิธีให้รักการอ่าน รักการเรียนรู้นำไปสู่นิสัยรักการอ่าน โดยนำเอากิจกรรมต่างๆ เป็นเครื่องมือในการส่งเสริมการอ่าน นวัตกรรมส่งเสริมการอ่าน Reading Stick เลื่อนปุ๊บ อ่านปั๊บ จัดทำขึ้นเพื่อให้เด็กนักเรียน นักศึกษา ครูกศน ใช้เป็นเทคนิคฝึกการอ่านคำศัพท์ ตามมาตราตัวสะกด สามารถอ่านสนุก อ่านได้เร็ว อ่านได้คล่อง อย่างมีเพทเทิร์น อ่านบ่อยๆ อ่านซ้ำๆ อ่านทบทวนอย่างสม่ำเสมอ อ่านคำตามมาตราตัวสะกดได้อย่างเป็นอัตโนมัติ และฝึกให้เด็กรักการอ่านด้วยเทคนิคง่ายๆ เมื่อเด็กอ่านได้สะกดเป็นในระดับเบื้องต้นแล้ว ก็จะมีความมั่นใจที่จะอ่าน ทั้งนี้ห้องสมุดประชาชนจังหวัดนราธิวาสยังเป็นศูนย์พัฒนาทักษะภาษาทางด้านการสื่อสารจังหวัดชายแดนภาคใต้ ศูนย์การเรียนรู้การสอนภาษาไทยให้แก่กลุ่มเป้าหมายทุกช่วงวัย ให้มีทักษะทางด้านภาษาในการสื่อสารของเด็ก ตามสภาพแวดล้อมของชุมชนที่เอื้อต่อการพัฒนาศักยภาพของเด็ก เรียกได้ว่าเป็นนวัตกรรมส่งเสริมการอ่าน ที่เสริมสร้างทักษะการอ่านได้ดีอีกด้วย